นุ๊กปายเข้าพิธีผูกเสี่ยวเป็นเพื่อนกันตลอดไป ไม่นานมานี้นุ๊กปายศิลปินคู่ดังครับได้ออกมาแชร์ภาพที่ทั้งคู่ทำการผูกเสี่ยวเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขตลอดไปภายในโพสต์นะครับได้มีการอธิบายความสำคัญของพิธีนี้เอาไว้ว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมของกลุ่มวัฒนธรรมไทยลาวหรืออีสานมาแต่อดีตสมัยนานจนไม่สามารถจะสืบค้นได้ว่าเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อใดนะครับคำว่าเสี่ยวในความหมายของอีสานนั้นหมายถึงเพื่อนรักเพื่อนตายเพื่อนร่วมชะตาชีวิตรวมไปถึงเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขถือเสมือนมีชีวิตเดียวกันคู่เสี่ยวจะติดต่อไปมาหาสู่เกื้อกูลกันอยู่ตลอดเวลาการผูกเสี่ยวนะครับหมายถึงการที่มีคนสองคนชายกับชายหญิงกับหญิงหรือในอดีตชายกับหญิงก็เคยมีปัจจุบันไม่นิยมทำแล้วซึ่งรักใคร่สนิทสนมกันรักนิยมคล้ายกันเกิดปีเดียวกันมีบุคลิกคล้ายกันพ่อแม่เห็นว่าเด็กรักกันอย่างนั้นจึงนำมาผูกแขนต่อหน้าผู้ใหญ่ทั้งสองคนได้ชื่อว่าเป็นเสี่ยวตลอดไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ประเพณีผูกเสี่ยวนี้จึงเป็นประเพณีแห่งความรักปลูกมิตรภาพระหว่างมวลมนุษย์ซึ่งเป็นประเพณีที่ดีงามและหาชมได้ยากในโลกปัจจุบันครับงานนี้มีแฟนคลับเข้ามาร่วมยินดีมากมายถึงกับมีคนไปกดไลค์ไปมากกว่า 40,000 ครั้งแล้วครับผมและไปที่เรื่องราวของลิซ่าแบ็คพิงค์ครับเป็นแขกคนพิเศษรู้สึกยินดีมากที่ได้เจอหน้าน้องเอนจอยกับทีมโดยประธานสโมสร PSG ครับได้มอบเสื้อเบอร์ 75 พร้อมชื่อลิซ่าเป็นที่ระลึกครับความหมายของเลข 75 คืออะไรมันคือเลขตัวหน้าของ 75,000 ที่เป็นรหัสไปรษณีย์หรือ zip code แห่งเมืองปารีสนั่นเองโดยสโมสร PSG หรือปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับลงรูปน้องลิซ่าด้วยสวยและก็สะดุดตามากครับผมโดยลิซ่านะครับก็ได้ถ่ายรูปพร้อมโชว์เสื้อหมายเลข 75 นะครับผมน้องลิซ่าน่าจะไปชมฟุตบอลที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง เป็นแขกคนพิเศษจริงๆครับผมและไปที่เรื่องราวของประตูห้องน้ำโรงแรมพังถูกขังครึ่งชั่วโมงทุบกระจกเอาตัวรอดออกมาโรงแรมจ่ายแค่ค่ารักษาพยาบาลจากเพจโหนกระแสนะครับเมื่อมีผู้เสียหายรายหนึ่งครับร้องเรียนผ่านโหนกระแสว่ามีชายชาวต่างชาติสัญชาติอิหร่านครับไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งเมื่อเข้าไปในห้องน้ำไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้ติดอยู่ในนั้นเป็นเวลามากกว่า30นาทีและตอนนั้นไม่มีมาตรการหรือปุ่มฉุกเฉินใดๆเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ของโรงแรมมาช่วยเหลือครับระหว่างที่ติดอยู่ในนั้น ก็เริ่มรู้สึกไม่มีอากาศหายใจจึงตัดสินใจชกกระจก จึงตัดสินใจชกกระจกตรงประตูครับและสามารถออกมาได้แต่ที่นิ้วครับมีรอยบาดแผลจึงตามเพื่อนครับให้พาไปส่งที่โรงพยาบาลครับโดยโรงพยาบาลแรกเป็นโรงพยาบาลรัฐแต่ทำบัตรคนไข้แล้วรอนานจึงไปโรงพยาบาลเอกชนโดยบอกว่าค่ารักษาประมาณ 80,000 บาทซึ่งชายชาวต่างชาติก็ตกใจเพราะค่ารักษาสูงมากจึงตัดสินใจกลับมาที่โรงพยาบาลรัฐพร้อมกับขอร้องให้ช่วยรักษาโดยพบว่าเส้นเอ็นขาดที่นิ้วหมอจึงทำการเย็บ โดยใช้ค่ารักษาประมาณ 3,000 บาทครับ หมอบอกว่าไม่รับประกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ดังเดิมหรือไม่ เมื่อติดต่อไปยังโรงแรมที่แรกโรงแรมบอกว่าจะคิดค่ากระจก เพราะทำให้ของเสียหาย แต่สุดท้ายทางโรงแรมก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลมาให้ และไม่คิดค่าห้อง ซึ่งชายชาวต่างชาติเห็นว่าไม่เป็นธรรม เนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดของทางโรงแรมที่ไม่สามารถเปิดประตูห้องออกมาได้ และผลการรักษาหรืออาการของตนในภายภาคหน้าไม่แน่ใจว่าจะกลับมาใช้นิ้วได้ปกติหรือไม่ทำให้ตนจำเป็นต้องเดินทางกลับไปรักษาที่ประเทศของตนจึงอยากร้องเรียนโดยเบื้องต้น แจ้งความไว้ที่สน.พญาไทแล้วสำหรับเรื่องราวนี้นะครับ คุณคิดว่าไงครับคอมเมนต์เลยสำหรับสายกินคนไหนที่มีแผนจะแต่งงานและอยากได้ธีมที่แปลกแหวกแนวลองเอางานแต่งงานของเธอคนนี้ไปเป็นต้นฉบับดูไหมครับผมไม่นานมานี้ครับเหลียงเหล่อหวงหญิงสาวชาวสิงคโปร์ได้เข้าพิธีแต่งงานกับชายหนุ่มนามว่าซีเผิงภายใต้ธีม KFC เหลียงประสบอาการหลอดเลือดสมองบกพร่องตั้งแต่เด็กทำให้เธอสูญเสียความสามารถในการเดินและต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตจนกระทั่งเธอได้พบรักกับซีเผิงในแอปหาคู่แอปหนึ่งครับความน่ารักของทั้งสองคนคือเจอกันครั้งแรกที่ KFC และเหลียงก็เป็นเจ้าสาวที่ชื่นชอบ KFC เอามากๆพอถึงวันเข้าพิธีแต่งงานเธอจึงเลือกจัดในธีม KFC ซะเลยครับผมบ่าวสาวนะครับได้ทำการติดต่อบริษัท KFC ในประเทศสิงคโปร์และทางบริษัทก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเนรมิตงานแต่งของเธอให้เป็นธีม KFC ตามที่ใฝ่ฝันในราคา 2,300 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 80,000 บาทนั่นเองในงานนี้นะครับมีทั้ง backdrop KFC เบอร์เกอร์อันโตบุฟเฟ่ไก่ทอด KFC และช่อดอกไม้ KFC ครับเรียกได้ว่าเป็นงานแต่งที่แสนอบอุ่นและน่ารักสุดๆไปเลยเนี่ยไอทีมงานมาแบบนี้เนี่ยก็ชอบกิน KFC เหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะมีใครอยากแต่งงานทีม KFC ไหม <laughs> และไปที่เรื่องราวของแซ็ก ชไนเดอร์ครับผู้กำกับดังเผยว่าเคยโดนเมียด่าเพราะติดเกมเล่น Fortnite จนตี 3สู้กับเด็ก 12 ขวบเนี่ยนะ แซ็ก ชไนเดอร์ครับผู้กำกับชื่อดังครับที่คนรู้จักกันดีจากผลงานเรื่อง 300 ขุนศึกพันสถานโลกและภาพยนตร์ฮีโร่จากจักรวาล DC เรื่อง Justice League ครับได้เปิดเผยแง่มุมเกมเมอร์ของตัวเองครั้งใหม่ครับพูดคุยกับสื่อภาพยนตร์นะครับ Wired เรื่องภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องใหม่ของเขาที่ชื่อว่า Rebel Moon ในช่วงท้ายของการพูดคุยนั้นได้มีการถามถึงเรื่องที่ภรรยาของเขากล่าวว่าเธอเป็นคนผลักดันให้เขากลับมาเข้าร่องเข้ารอยในการกำกับภาพยนตร์นั่นเองซึ่งทางแซ็ก ชไนเดอร์ก็ตอบเลยว่าใช่เลยผมติด Fortnite มากเกินไปผมค่อนข้างเก่งใน Fortnite จริงๆแต่คุณรู้ไหมว่าตี 3ในวันหนึ่งภรรยาของผมดุผมว่านี่คุณเอาจริงเหรอเล่น Fortnite ถึงตี 3กับเด็ก 12 ขวบเนี่ยนะโดยแซ็ก ชไนเดอร์ครับยังได้เผยอีกว่าตัวเขานั้นเล่น Fortnite โดยใช้ skin ตัวละครแอนิเมชันซิทคอมสุดปั่นประสาทเรื่อง Rick and Morty นั่นเอง ได้ดีเพราะเมียเตือนนะเนี่ย โอเคนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้ครับผมแล้วพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ bye